กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผม Mister ไก่ระเหย แล้ววันนี้ผมพาทุกท่านมาผ่าน challenge ของ Scouting Ahead นะครับอ่า ซึ่งใน challenge เนี้ยเขาจะสอนถึงตัวละครที่มีความสามารถเป็น Scout นะครับ แล้วก็มีความสามารถของ Challenger อย่าง Champion Quinn นั่นเองนะครับ ความสามารถของ Scout นะครับ คือการได้โจมตีก่อนนั่นเองอ่า เรามาดูไปพร้อมกันนะครับเนี่ย นี่เป็นรอบโจมตีรอบแรกนะครับ นะถ้าสังเกตนะครับเป็น monster ธรรมดาโจมตีได้แค่รอบเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น Scout เนี่ยจะโจมตีได้สองรอบ แต่ในรอบแรกนะครับ เราจำเป็นจะต้องลง Scout ทั้งหมด ถึงจะทำการโจมตีในแบบของ Scout ได้นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันใน stage ที่สองนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยเราลง monster Scout ลงไป แล้วผมก็ส่ง monster Scout นะครับ ไปโจมตีก่อนนั่นเองเพื่อใช้ความสามารถ Scout อ่า แล้วก็มีความสามารถของไอเด็กกระโปรงโจรสลัดนะครับ ที่ว่าจะสร้าง damage หนึ่งให้กับ Nexus ทุก turn นะครับ ที่ออกมาโจมตีนั่นเอง ใน turn ที่สองนี่ครับผมก็จะเอาทั้ง Scout แล้วก็ monster ปกติอย่างไอเด็กกระโปรงเนี่ยไปตีพร้อมกัน อ่าจบไปแล้วนะครับกับ Victory stage ที่สองนั่นเอง เราไปต่อกันที่ stage ที่สามนะครับ แบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ใน stage ที่สามนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเรามีแชมเปี้ยนโผล่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ Miss Fortune นะครับ แล้วก็เด็กกระโปรงคนเก่าคนเดิมนั่นเอง จาก stage ที่สอง อ่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะลง monster ทั้งหมดจากบนมือนะครับ
No prey, no pay.
อืมลงไป
Cover me, Crackshot. You got
จากนั้นแน่นอนครับ ความสามารถ Scout
Still heart, steady aim.
ลง Scout ไปให้หมด เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อ่า เป็นว่า อ่ะผมจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะ อ่ะถ้าเกิดส่ง
Fresh out of mercy.
Miss Fortune เนี่ย สังเกตนะว่ามันจะเป็นรูปดาบนะ อ่า ถ้าไม่ส่งไปเนี่ยมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ Scout ซึ่งหมายความว่าเราจะใช้ความสามารถของ Scout นั่นเอง อ่า เราก็เก็บ Miss Fortune กับเด็กกระโปรงเอาไว้ก่อน จากนั้นผมก็ เอ่อ ไม่ลากดีกว่าเนาะ อ่า และแน่นอนครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ Miss Fortune กับเด็กกระโปรงมี skill กราดยิงแบบทั่ว map อยู่แล้ว แล้วก็สร้างความเสียหายกับ Nexus ด้วย อ่า เป็น combo จากนั้นตี ตี โอเค และทีนี้นะครับ เมื่อหมดรอบ Scout เราก็จะถึงรอบการโจมตีปกตินั่นเอง
Scouting ahead.
ขอส่งลงไป ส่ง แน่นอนบอร์ดโล่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอันจบพิธีนะครับ กับ stage ที่สาม ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ